ตอนนี้กำลังจะกินข้าวขออนุญาต YouTube จะคลิปหนึ่งนะครับนี่สวัสดีครับ ปั้นว่าปั้น
แม่นครับ
จะได้มือขึ้นนี่มวนบ่
เมื่อยครับ ม่วนก็ม่วนอยู่ครับแต่เมื่อยแรง
เมีย เมียแห้งดิมือแรงนี่เต็มที่ป่ะ
เต็มที่ครับ
เด้อเต็มที่เอาเนาะ
แม่นครับแม่น
นี่ สวัสดีครับ ซื้อยังเกาะ
น้ำโขงครับ
น้ำโขงหรือแม่โขง
น้ำครับน้ำ
น้ำโขงนะครับเป็นไงงานแรกถือว่าเป็นงานแรกมั้ย
สบายครับ
สบายเลยเนาะ วันนี้มีจานอ้นนะครับคลิปนี้ มีสูตรบ่คิมสวัสดีครับ
ครับ ไม่ซ้ำอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เอาสูตรอะไรติ
ผงชูรสหลายๆเอาครับ
ผมคิดว่าหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
มะนาวนี่ต้องบีบสูงจากปากโคกจากเซนติเมตร ฮะมันต้องมีสูตรเนาะ โอ้ รวมแรงรวมใจนะครับ วันนี้อยู่กับคณะ นกยุงทองนะครับ อยู่วันไผ่นะครับ กำลังสิกินข้าวนะตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นไง เป็นเขาเอิ้นวัดเซเว่นเนาะ อันนี้คือเซเว่นเคลื่อนที่นะครับตลาด วันนี้มี นะครับ ระวังคมที่สองนะเฮ้ย ว้านมีสองคมไหม สนิมครับ เอาเขาปั้นเอาเขาแล้ว นี่ครับอาหารแรงเขานะครับ ว้าอาหารเช้าดิ กินเขาเที่ยวไปนี่ นอนมานี่กินเขานะครับอาหารเช้าเที่ยงแรงน้ำกันเลยครับ เช้าเที่ยงเย็นนะด้วยกันครับวันนี้ อันมึงน้าขวด นะ หลังวันที่ท่านแล้วนะครับ ขออนุญาตจบชิวสั้นนี้นะครับ นี่มันประกอบ นะครับ
นี่